แล้วช่างน่าขบขันเสียจริงๆนั่นหมายความว่าไง หมายความว่าไง นั่นหมายความว่า ทุกคนน่ะ ไม่มีใครเป็นทุกข์ มีแต่ ถูกต้อง มีแต่นามกับรูปเท่านั้นเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าใครตกเป็นทาสของความทุกข์ ผู้ที่มีคุณธรรมสูงๆจะรู้สึกขบขันเสียจริงๆเพราะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้องกลับไปบ้านอย่างคนที่ มีทุกข์น้อยที่สุด หรือเจ้าของทุกข์ผู้รับผิดชอบทุกข์ คือนามกับรูป ในบ้านของพี่โสภา จะเต็มไปด้วยทุกข์ แต่ว่าไม่มีคนที่บ้านพี่โสภาเลยแม้แต่คนเดียวเป็นทุกข์ เพราะนั้นบ้านพี่โสภาทั้งบ้านจึงว่างด้วยความทุกข์ด้วยประการทั้งปวง และท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ทุกคน ทั้งที่บ้านและที่ตัวท่านทั้งหลายทั้งที่ทวารทั้งหกตามที่ตกลงกันไว้ เป็นทุกข์ทั้งนั้น ทุกขเมวะหิสัมโพติทุกขังสิสติเวติจา นานยตระสุขาสัมโพตินานยตระสุขานิรุชติ ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หมดไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ แต่ในความที่เนื่องกันนั่นแหละพระพุทธเจ้าเคยรับสั่งแก่พระโมคคัลลาชสนทนากันทางใจ โดยที่พระโมคคัลลาชถามพระพุทธเจ้าว่าจะมองโลกยังไงถึงจะเป็นสุขพระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าดูก่อนโมคคัลลาช เธอจงมองโลกโดย ความเป็นของว่างเปล่า นั่นหมายความว่า ในโลกนี้มีแต่ทุกข์ ทุกข์เป็นของมีจริง แต่ว่าคนเป็นทุกข์ไม่มีเลยสักคนเดียว และที่ในบ้านของโยมทุกบ้านทุกหลัง มันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ แต่ก็ไม่มีบ้านของใครแม้แต่บ้านเดียว ที่มีคนเป็นทุกข์แม้แต่คนเดียว เพราะนั้นท่านทั้งหลายจะต้องอยู่ในโลกนี้อย่างคนที่นั่งอยู่บนกองไฟ ชนิด ไม่รู้สึกว่า ร้อนเลย เราจะอยู่กับโลกของพระศาสนาได้อย่างถูกต้อง <coughs> ก็คงจะขอยุติเหตุผลทางศาสนาไว้เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้นะ อาตมาคงจะทำบุญทำกุศลแต่ชาติก่อนมาดีพอสมควรทางตากับทางหู แต่ทางอื่นก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าขี้โลกทางตาดี ที่ว่าทางตาดีเพราะได้มีโอกาสเข้ามาเห็นท่านทั้งหลาย ที่เป็นคนมีบุญวาสนา เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาในชาตินี้ เกิดในท้องถิ่นที่สมบูรณ์ด้วยข้าวผ้ายาที่อยู่ และท่านทั้งหลายก็อุดมด้วยสิ่งที่ เป็นที่น่าปรารถนาถึงจะมีทุกข์จากการผิดหวังบ้างมีมารก็คงไม่มากเหมือนคนบ้านนอกนอกออกไปโน้น อาตมาก็มีบุญทางตาที่มาเห็นท่านทั้งหลาย เป็นอย่างนี้และได้มาสนใจในวิชาอย่างนี้ และก็มาเห็นคนใจบุญอย่างนี้เป็นวิบากดีทางตาของอาตมาเอง และเป็นบุญทางหูที่ได้ทำมาดีที่ได้มาสนทนาปราศัยกันถึงเรื่องของพระพุทธศาสนา และก็เป็นเรื่องที่เป็นสาระแก่ผู้ฟังและผู้พูด แล้วก็ ขอพูดกับท่านทั้งหลายอย่างที่ออกตัวไม่ทันว่าวันนี้ก็พูดกับท่านทั้งหลายในลักษณะที่ พูดกับใครแต่ไม่รู้ว่าใครพูด เรื่องมันก็เลยไม่เข้ารูปเข้ารอยที่จะเป็นเรื่องเป็นราวกันเท่าที่ควร มันก็ในโอกาสหน้าถ้าวาสนามียังไม่ล้มตายหายจากไปเสียก่อนนะ เจตนาก็อยากพบท่านทั้งหลายและก็ไม่อยากพบในลักษณะอื่น อยากจะพบกันในลักษณะทางตาทางหูเท่านั้นเพียงพอแล้ว ได้เห็นได้สนทนาปราศัยตกลงความเข้าใจกันก็ถือว่าเป็นอธิกุศลอย่างใหญ่ยิ่ง ที่อาตมาได้ทำกุศลมาในปุเรชาติแล้วก็มาได้รับวิบากในชาตินี้ ถ้ากุศลเหล่านี้จะปิดชวนะในชาตินี้เป็นพิธธรรมอเวทนียกรรมให้ท่านทั้งหลายได้รับผลก็มีสิทธิ์ที่จะรับผลได้ หรือจะเป็นกุศลใหม่ที่จะเปิดทางให้กุศลเก่าให้ส่งผลได้สะดวกขึ้นก็เป็นฐานะที่จะเป็นได้ และก็มั่นใจในคำสอนของทางศาสนาว่าถ้าชวนะดวงแรกส่งไม่ทันในชาตินี้เป็นอโหสิกรรมไป ชวนะดวงที่7ซึ่งได้อาเสวนปัจจัยจากชวนะดวงต้นๆแต่ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะทำปฏิสนธิในกามสุคติภพใหม่ได้อีกท่านทั้งหลายก็มีสิทธิ์ด้วยกันทุกคน วันเวลาที่สนทนากันมา2 ชั่วโมงเศษนั้นชวนะที่เป็นกุศลเกิดหลายร้อยหลายล้านพันรอบ มีสิทธิ์ที่จะนำเกิดได้ในกามสุคติภูมิที่จะสัมปยุตได้ญาณ ทุกชวนะทุกขณะ ตามที่ทางพระท่านรับรองไว้อย่างนี้ เมื่อกุศลเป็นอย่างนี้ในช่วงกลางๆตั้งแต่ดวงที่2ถึงดวงที่6ได้อาเสวนปัจจัยจากดวงต้นๆแล้วก็ยังไม่หมดอายุจะต้องอยู่ไปอีกนานจึงมีกำลังที่จะพลิกวิบากไปในภพหน้าจนกว่าจะถึงพระนิพพาน ขอกุศลเหล่านี้ทั้งหมดจงเป็นตบะเดชะประวะปัจจัยอภิสัยบุญเขต ขอให้ญาติพี่น้องร่วมสุขร่วมทุกข์ทั้งหลาย ที่ต้องเกิดมาเป็นทุกข์ร่วมกันมาแก้ปัญหาชีวิตร่วมกัน แล้วก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ต่อไปอีกแต่ก็คิดว่า จะต้องมีทุกข์ใจน้อยกว่าคนที่ไม่ได้สนใจพระศาสนาอย่างแน่นอน เพราะกุศลเหล่านี้แหละ จงช่วยอภิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้มีอายุยืนยืนเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันทำประโยชน์ ขอให้ถึงพร้อมด้วยพลวัตโกคือให้มีกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ทั้งทางโลกทางธรรมะ ก็ให้สมบูรณ์ด้วยวรรณวัตโกคือขอให้ผ่องใสทั้งข้างในผ่องใสทั้งข้างนอก ขอให้ถึงสุขวัตโกคือให้สุขทั้งข้างนอกและให้สุขทั้งข้างใน ขอกุศลเหล่านี้จงเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน
ก็คิดว่าทุกท่านคงได้รับ สาระประโยชน์จากการมาในครั้งนี้ของท่านพระอาจารย์เฉลียวอุตตมปัญโญ รวมทั้งครั้งก่อนๆด้วยนะแต่อาตมาไม่ได้นั่งฟังอยู่ตลอดเดินไปเดินมาก็เลยไม่ได้ทราบว่าท่านได้ตกลงกับทางท่านอาจารย์หรือยังว่าจะให้มาพูดเรื่องอะไรในวันที่4 เมษายนนะ คืออาตมาเองเป็นพระผู้น้อยนะไม่กล้าไม่บังอาจที่จะไปกำหนดหัวข้อให้ท่านอาจารย์ ก็เลยอยากจะอาศัยพวกเรา นะ ช่วยกัน กราบเรียนให้ท่านอาจารย์ทราบว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรและท่านอาจารย์จะ ได้มามอบความรู้ความเข้าใจให้เราในโอกาส หน้าคือวันที่4 เมษายนนะวันที่4 เมษายน นะ ก็ไม่ทราบว่าใครจะ อยากรู้เรื่องอะไร นะ ว่าไง ได้ ก็ ไปตั้งหัวข้อว่าเรื่องอะไรก็ได้ทั้งนั้น นะ อยากจะรู้เรื่องราว ที่เกี่ยวกับตัวเราเอง นะ อยากเกี่ยว ในนามของโครงการพุทธศาสนาศึกษา วัดบุรณศิริมาตยาราม และ นักศึกษาทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ พระประหลัดเฉลียวอุตตมปัญโญ และพวกเราขอน้อม จิตอธิษฐาน ขอให้ท่านอาจารย์ มีความสุข ความสวัสดีความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ขอให้ท่านอาจารย์มีชีวิตอยู่ โดยปราศจากความทุกข์ เพื่อจะได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้พวกเรา ได้ถึงซึ่งความสันติสุข ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งทุกท่านในที่นี้และที่อื่นๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ